โอเคนะวันนี้ก็มาอยู่กับในรายการ Rockstar Review นะครับพบกับผมนายต้นซ่าโอเค มาอยู่ในเกมพืชปะทะซอมบี้เหมือนเดิมโอเคนะครับ ผมก็แต่งตัวซอมบี้ใหม่ไปแล้วแหละนะ ก็จะมีซอมบี้ใหม่ใหม่มาคือไอตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย แต่ไอซอมบี้ถือธงนะผมแต่งตัวให้มันใหม่แล้วนะครับ อุ้ยเหี้ยเสียงน่ากลัวไอสัตว์ จาก part หนึ่งนะครับ คือเพื่อนผมเล่นไปนะแล้วผมก็จะพากนะ โอ้ เมาส์กูไม่ดีอีกแล้ว แดกเมาส์นี่ไม่ไหน ไหนดีครับสามอย่างนี้เอาไหนดีเอาไหนดี ไม่สำคัญแน่นอนอันนี้สอนเนี่ย เอาไปอย่างไหนแม่งก็ง่ายโคตร โอเคปลูกอันนี้ก่อน นะครับแล้วปลูกรอไปก่อนนะ เฮ้ยชิบหายอะ เร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยทันปะวะ ทันปะวะเหี้ย ทันปะวะเหี้ยทัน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 มันต้องทันมันต้องทันโอ้โหทัน เฉียดฉิวอะ ทำไมมึงอะ ไม่มีทำอะไรผมได้อะมันแบบ มันกระจอกเกินไป นะครับ เล่นเกมในนี้เช็คเฟซในโทรศัพท์ไปด้วยโอ้โหแม่ง หลายอย่างจังกู เก็บไปเก็บไปแถวนี้ แล้วก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะไม่ใช่ครับ มาปลูกผักอะไรอย่างเดียวเตรียมรับมือทางน้ำด้วย อ้าวชิปปะกูไอสัตว์ กูให้มึงเลย <laughs> ตูมเกิดเป็นกูก็คันแน่มึง ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ต้องไปกังวลนี่ขึ้นมาทันพอดี โย่ มาครับโอ้ <laughs> เสียงอะไรวะเหี้ยตกใจสัส แม่งทำกูตกใจมา เฮ้ยเก็บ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  โหแม่ง โอเคยังไม่มีใครทักมายังไม่ทักมา เพื่อนที่ผมคุยอยู่ยังไม่ทักมานะครับ ก็เล่นกันไปก่อน เฮ้ยเหี้ยละ ตังแม่งเลย <laughs> มันจะไปไหนได้ทำหายได้ฮะ ทันไหมเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย อ้าวชิปละ โอเค ช่างมันนะปล่อยให้มันผ่านไป อย่าไปซีเรียส นะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้เครียดกับเรื่องนี้ด้วยนะ นี่ <laughs> มันกระจอกเกินไปครับ นี่ครับผมแต่งตัวให้มันใหม่นะตัวถือธง ก็ ชิบหายอะ ช่างแม่ง ก็มาแก้เฉย ไม่มีอะไรครับ ไม่เสียดาย อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดายเราไม่เสียดายอยู่แล้ว นะครับแค่นี้เอง จิบจิบ มันกระจอกเกินไปครับ มันไม่ได้ทำให้ผมแบบแทบร้องเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ ปลูกไป มันกระจอก หุ้ย นี่ตัวนี้เหรอ <laughs> โดนซะมึง ไอเด็กกระจอก ซอมบี้โคตรกระจอกไอ้เหี้ย เชี่ย <laughs> มันกระจอก เหี้ยแล้ว200 200 200มาสักที เหี้ย เหี้ยสัตว์ เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เหี้ยแล้ว ตัน เหี้ยแล้วไง เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วสัตว์ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เหี้ย เจ๋งไอ้สัตว์ เหี้ย จะรับมือไหวเปล่าวะเนี่ย เออลงไปตัวเก่งๆอ่ะ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วสัตว์ทำไมแม่งยากชิบเป่งเลยวะ กูไปอัปเดตมาใหม่แน่เลยโอ้โหแม่งยากว่ะ เอ้ยเอ้ยชิปแล้ว ชิปแล้ว ชิปแล้วชิป ตั้งสมาธิไว้พวก ใจเย็นใจเย็น อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน โอ้ โห กดตอบใครไม่ได้แล้วเนี่ย กดตอบข้อความใครไม่ได้เลยแม่งโอ้ ชิบหายอ่ะ ชิบหายแล้ว ช่วยกูหน่อย ช่วยหน่อย ไม่ กันไว้ก่อน โอเค มา เอ้ย จะตายโหงแล้ว จัดไป เราไม่เกรงกลัว เราต้องไม่กลัวท่องไว้ในหัวนมเราต้องไม่กลัว เย้ เอ้ยเหี้ยเอ้ย เมื่อไหร่จะได้ตัวกันนิ่งสักทีวะ กูจะตายโหงแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนดูแม่งบอกตุกกากอีกโอ้โห ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งมีคนเข้ามาโพสต์ด่ากูไอ้กากแค่นี้ ไม่ผ่านอีกไอ้เหี้ย ตูมโอ้โห ระเบิด ระเบิดไข่ห่าน โอเคครับ ยังตอบไม่เสร็จเลย ตอบคนทักมาแหมไอ้พวกนี้นี่รีบกันจริงๆนะครับรอ เดี๋ยวป้องกันไว้ก่อนนะครับ โอ้ยเหี้ย พ่อมึงตาย เฮ้ยเก็บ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  โอ้ย กูยังตอบทักแชร์ทักกูยังตอบแชร์คนเดียวเนี่ย เพิ่งจะตอบได้เองเนี่ยเอ้ย ซื้อของกูได้แล้วซื้อของโอ้ทักมาอีกแล้ว <laughs> ช่างครับเดี๋ยวค่อยตอบ นะครับ ซื้อของเย็ดเค แย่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 พ่อไงสัส เอ้ยดีไงนี่ดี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 อันนี้อะไรวะ กูซื้ออันนี้ กูไม่สนใจเอ้ยโอ้โหตังค์ไม่พออันนี้อะไรวะ อะไรวะ แป๊บนึงนะครับรู้สึกว่าอ๋อไอ้ที่คลิกไปเมื่อกี้นี่มันให้นี่ ให้เติมปะวะ มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าไม่สนใจครับ อันนี้ไม่ ไปเลย ผม ไม่สนใจจะเก็บตังค์ซื้อ เอ้ยทำไมแมปทำไมมันมืด ทำไมมันมืดอะครับ ว้าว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  มึงดูแม่งพูด มึงพูดให้มันเป็นภาษาคนหน่อยดิ แค่ภาษาอังกฤษกูว่าไม่รู้เรื่องอะนะเว้ย เฮ้ย เหี้ยวะ มึงเป็นคนวะเนี่ย อ๋อมันเป็นคนปลูกต้นไม้นะครับ โอ้ โอ้ กูสคิปไปได้เลยได้ไหมเนี่ย ไม่อยากดูว่ามันเสียเวลาคลิปอะ อะไรวะ มันคืออะไร โอ้ยอีกแล้วกูเข้ามาในนี้อีกแล้วเหรอ ไอเด็กเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ก็โอเคอยู่นะ ไปด่านต่อไปเลย เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับเราเป็นเซียนนะครับ <laughs> เหมือนเดิมเด้ เราต้องใช้อันนี้ด้วยแล้วนะ อันไหนดีวะ อันนี้สองอันนี้ไม่ค่อยสำคัญ อันนี้กันได้นะ เราจะเริ่มให้มันแบบทำทุกอย่างมันเหมือนกันแต่ตรงกลางน้ำกับสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะ สองอันนี้กับอันนี้จะเหมือนกัน แต่กลางน้ำจะแตกต่างนะครับ นี่ ปลูกแถวเดียวกันก่อนเลย ปลูกบัวก่อนเลย เวลามาเราก็จะได้วางได้เลยอุ้ย มึงมาไวไปเปล่า เร็วเร็วเร็วเหลืออีก15ขออีก15แสงอาทิตย์ ไปแดกซะ โอเค วางใบบัวไป มีอะไรมาอีกไหมเนี่ย ซอมบี้มาอีกแล้ว โอ้ย มันมาแล้ว ยังไม่เยอะมากนะยังไม่เยอะมากถือว่ายังไม่เยอะ โอ้ยเมาส์ เปลี่ยนเป็นคลิกซ้ายแทนได้ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ย ชิป ไม่ได้แดกกูหรอก เด็กกระจอก ตันซะ ติดตัน ชิบหายอะ อยากรู้ เพื่ออะไรครับที่มึงกระโดดมาเนี่ยเพื่ออะไร แหม แม่งกระโดดมาอย่างสวยเลยชิบหาย นะครับ โอ้ยไม่มี จะไม่แบบไม่มีแสงอาทิตย์ให้ปลูกนะเนี่ย ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ มันจะกังเกินไปแล้วนะ กังเกินไปแล้วซอมบี้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ไป แดกซะ เอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งโอ้โหเกือบ โอ้เมาส์นี่ก็ยิ่งแบบอนาถอยู่ ไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยแบบ ยังไงอะ เบาๆหน่อยก็ได้นะเมาส์กลัวอนาถ แหม แต่คนดูบอกมึงกากเองนะมึงมาโทษเมาส์นะแหม เฮ้ย มันไม่ใช่เว้ยแม่งเมาส์กูกาก แต่คนดูบอกมึงหาเมาส์กากๆมาเล่นทำเกียร์อะไร กูว่าโอ้โหเง่อไปในมึง เฮ้ยเฮ้ย โล่ป้องกัน ทำไมทำไมทำไม มองทำไมข้องใจ อ้าเปล่า มามึงมาทำไมมึงข้องใจอะไรกับกูมึงเคลียร์เลยดีกว่ามา ฮ่าฮ่า ขอวางตรงนี้ก่อนนะแล้วกัน เฮ้ยตันตันอย่างนี้ต้องตัน อู้ slow motion ครับ แม่ เหรียญทองก็ต้องการตัง 5,000 นะครับ ไปซื้อไอ้ตัวกันริ่ง <laughs> ต้องซื้อให้ได้เว้ย ไม่ซื้อมันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้เลย โชะ ใส่ทับได้บ้างไม่ได้ แต่ภาคนั้นรู้สึกว่ามันใส่ทับได้นะตอนนี้ผมเคยเล่นอยู่ มันจะใส่ทับไปได้เลย แต่มันจะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะใส่ทับได้เลยนะ ไม่ต้องขุดออกเสียเวลานะครับ มา โอ้สองด่านนะพอแล้วแม่งเสียเวลาแล้วเริ่มเสียเวลาแล้วนะ อาจจะอัพเป็นชั่วโมง หรือว่า40นาที30นาทีไม่ค่อยได้นะครับ คอมแม่งยังกากๆอยู่เดี๋ยวความจำมันเต็ม ลืมไปมีอันนี้อยู่บึ้ม เกิดเป็นโกโก้คันนะครับ จึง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 โหเพลงแม่งผิวจริงๆจึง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 ลืมไป คลิปอะไร คลิปเกมเมื่อกี้เนี่ยที่ผมอัพไปนะ ลืมเอาเฟซผมให้ไปเลยแต่คลิปนี้ผมเอาเฟซให้แล้วกัน โอเค เฟซผมนี่เพิ่มเพื่อนได้นะครับเพิ่มได้นะผม เพิ่มให้มาก็มาขอมาขออะไรนี้ได้หมดครับ แต่บางเกมที่มันหนักเครื่องผมก็อาจจะให้ไม่ได้นะครับ เล่นเกมเบาๆแบบนี้ก็ถือว่าเบานะถือว่าเบาลง นะครับไม่ได้หนักอะไรมากมาย หมั่นไส้ นะครับแหม อย่าให้มันหมั่นไส้เดี๋ยวรู้เลยรู้เลย โอเคนะ เดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวผมคัดเลยนะไป part 3ต่อครั้งหน้านะครับ อาจจะลงได้แบบ ไม่ทุกวันนะ บางวันก็ไม่ค่อยได้ลงนะ แรกๆก็ลงทุกวันนะ เพราะว่ามีเวลาว่าง ช่วงตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ เอาคลิปเยอะๆนะครับ คิดก่อน คลิปต่อไปทำอะไรดีวะ เอาเป็นเกม ภาคเกมหรือการ์ตูนนี่การ์ตูนไม่ค่อยได้ทำอะ เดี๋ยวการ์ตูนเดี๋ยวผมจะหาเทคนิคในการทำต่อไปนะครับ เดี๋ยว ก็ไม่เดี๋ยวนานนะกว่าจะลง นะครับ ไปกูหมั่นไส้มึง ลงไปซะ นะครับ ก็เตรียมอันนี้ไว้ครับ เตรียมไว้ จะดีที่สุดนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เดี๋ยวนะมีคนทักผมถามผมมานะครับ ว่า ถ้าผู้ชายไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงมีอารมณ์มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงวะ กูก็ไม่ได้หื่นด้วยเลย ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ ผมไม่หื่น ซ่อมป่ะ โอเค ก็ มันจะเป็นยังไงอะครับ ก็ผู้ชายจะโดนผู้หญิงปั้มมั้งนะ โดนจับมัดแขนมัดขาแล้วปั้มมั้งนะ เร็วเร็วพวกมึงมากันเร็วเร็วหุยเอื้อ อ้าว โอ้โหดวงอาทิตย์มีตั้ง 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมไปตอบในเฟซก่อน เดี๋ยวให้ตอบว่าได้จบคลิปนี้ก็ตอบเลย คลิปดีกว่า ผมทุ่มเทชีวิตนี้นะครับ ชีวิตนี้มีแต่กลัวเมีย ทุยไม่ใช่ ฟินกับเสียงเพลง <laughs> โคตรฟินเลย เสียงเพลงแม่งฟินดิ ฟินดีจริงๆ อ่ะ กำจัดไปซะ กูสงสารมากเลย เดี๋ยวคลิป เสียเวลานะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ไม่เท่าไหร่ ยังไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิป เดี๋ยว อัพคลิปต่อไปก็ ช่วยๆกันดูหน่อยนะครับ กูหมั่นไส้ เกิดเป็นโกโก้คันอะไรอีกวะ เมื่อกี้กูก็เพิ่งได้ โอ้โห ได้แบบ เสียมากเลย เมื่ออะไรของมึงนักหนาเนี่ย ดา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 บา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  ก็มันเหมือนเดิมอ่ะ แม่งไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย โอ้ มึงนี่เนาะ ให้อะไรมาไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ปล่อยให้มันบ่นมาครับ เดี๋ยวผมขอตอบก่อน บ่นเหี้ยของมึง ไม่ใช่ภาษาคุณไง อุ้ย หมวกกันหมวกลอยได้ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวน้ำแข็ง เนี่ยกูเกลียด ไอตัวไอลูกโป่งเนี่ยกูก็เกลียดเนี่ยไอชิบหายหมอกก็เกลียดแหม อ๋อ อ๋อมันจะมีอันนี้มาให้เพิ่มนะครับ อ๋ออันนี้ก็มีเอาไว้ปลูกนะครับปลูกอันนี้ได้นะครับ แล้วจะมีปลูกพืชสวนเก็บตังค์ด้วยนะครับ ไอ้เคียนเนี้ยเอาไปไกลๆ กูไม่ชอบ ไปที่เมนูนะครับ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ